ฉันชื่อหลินค่ะ ความฝันของผู้หญิงธรรมดาธรรมดาอย่างฉัน คือหวังว่าสักวันจะมีแฟนดีๆเข้ามาในชีวิตสักคน แต่นี่ก็คืออุปสรรคในการมีแฟนของฉัน มันชื่อว่าไอ้ดื้อ ไอ้ดื้อนี่มันคือหลานฉัน ที่ชอบคอยกันท่าแบบสุดๆ ไอ้ดื้อ
คนที่มาจีบล่าสุดเมื่อไหร่
สายเมื่อวานนี้อ่ะ
ใครอ่ะ
เฮีย หลินหนีบนิ้วพี่เหรอคะ
เปล่าพี่แสดง
เรามีผู้ชายในสเปคปะ
แมนแมนแบบนักกีฬา
ชอบผู้ชายเหงื่อๆก็ไม่บอก
อ๋อ
ขึ้นเลยนะ ไม่เกิน2 เดือนอ่ะมันซัดน้ำมึงแน่ถ้าเร็วอ่ะนะก็2 วีคแต่ถ้าเกิดใช้กำลังอ่ะมันพังห้องมากดน้ำมึงแน่
โอ้ยนี่ก็บิ้วจังเลยไอ้สัส
มาแล้วครับ
ผักออร์แกนิกกินแล้วผิวพรรณดีมีออร่าแก่ช้าหน้าเด็กสวยตรงสเปคของพี่ไปอีกนานนะจ๊ะ
น่าจะกลับเมื่อไหร่นะฮะ
จับอะไรเรายังกินไม่หมดเลยอ่ะ
กินหมดแล้วจะกลับใช่ไหมครับ
แต่งานหนักของไอ้ดื้อมันไม่ได้มีแค่คนนี้หรอกนะ ยังมีคนนี้อีกด้วย
พี่หลินรู้ไหมผมเนี่ยไปทำวิจัยมาหลายที่แล้วนะไม่มีที่ไหนประทับใจเท่าที่นี่เลยอะเพราะพี่ครับ
ไอเกมปีหนึ่งที่มันวิ่งชนะเราอะนะมันจีบน้ามึงปะวะ
เป็นแฟนกันก็ดีนะลูกน่ารักออก
สวยๆอย่างน้ามึงอะมึงจะกันท่าได้อีกสักกี่น้ำ
แค่เพียงเธอยิ้มเธอยิ้มเท่านั้นหน้าที่ของฉันคือทำเพื่อเธอ ยิ่งเธอสนุกมันโคตรมีความสุข
เราได้แข่งกันอีกแล้วนะพี่
แล้วเดี๋ยวได้รู้กัน
ว่ากูไม่แพ้มึงไปตลอด
น้าจะยอมให้มันจีบจริงๆเหรอยังไงเรื่องคิดว่ามันเป็นคนไม่ดีอ่ะ
แทนที่แกจะคอยมาตามกันท่าแกควรกลับไปเรียนที่จบปะวะ
ในชีวิตเกลียดอะไรชอบอะไรครับ
เกลียดการอยู่คนเดียวค่ะ
ทุยอยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอครับ
อยู่คนเดียวค่ะอ่อยเก่งนะมึงเนี่ย
มิสเตอร์ดื้อกันท่าเหรียญทอง
นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับที่พี่มาส่งหลิน
อ้าวเหรอคะไม่เป็นไรเลยค่ะ
คือพี่จะย้ายมาอยู่หอเดียวกับหลินนะครับ
18 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์